สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารู้จักพระธาตุประจำวันเกิดวันพุธตอนกลางคืนกันนะคะ พระธาตุมรุกขนคร สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ลักษณะคล้ายพระธาตุพนม แต่เล็กกว่า ก่ออิฐถือปูนเป็นผงสี่เหลี่ยม ฐานกว้างด้านละ ยี่สิบ เมตร พระธาตุสูง ห้าสิบจุดเก้า เมตร มีความหมายว่า สร้างขึ้นในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี และจุดเก้า หมายถึงรัชกาลที่ เก้า โดยได้รับการอุปถัมภ์จากหม่อมหลวงทวีสัน ลดาวัลย์ ซึ่งเป็นราชเลขาธิการ และคุณหญิงบุญศรี สนธยางกูล พร้อมด้วยศรัทธาญาติโยมจากทั่วสารทิศทุกหนแห่ง พระธาตุมรุกขนคร เป็นพระธาตุบริวารของพระธาตุพนม องค์ที่อายุน้อยที่สุด แต่วัดมรุกขนครมีอายุเกือบ สามร้อย ปีมาแล้ว สร้างโดยพระบรมราชาท่านเจ้าเมืองมรุกขนคร เคยเป็นวัดประจำเมืองที่มีความเจริญมาก จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ตัวเมืองถูกน้ำกัดเซาะตลิ่งพัง เกิดโรคระบาด ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก จึงได้ย้ายไปตั้งเมืองใหม่ที่บ้านหนองจัน ตำบลท่าค้อ อำเภอเมือง ด้านบนขึ้นไปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้จากการค้นพบจากซากปรักหักพังของพระธาตุในอดีต พร้อมทั้งแก้วแหวนเงินทอง ซึ่งมีบันไดขึ้นไปแต่มีประตูปิดกั้นเอาไว้ และยังมีศาสนสถานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญอีก เช่น อุโบสถ วัดมรุกขนคร เป็นอุโบสถสวยงามโดดเด่นด้วยตราสัญลักษณ์ครองสิริราชสมบัติ ห้าสิบ ปีของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายในอุโบสถเปิดให้เข้าสักการะองค์พระประธาน ศาลเจ้า ปู่ขอม พญานาคสามตน และพระโพธิสัตว์กวนอิม นอกจากนี้ องค์พระธาตุยังหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นทิศประจำของผู้เกิดวันพุธกลางคืน โดยทิศดังกล่าวมีพระควัมปติ หรือพระศิวลี เป็นพระอรหันต์ประจำทิศ ผู้เป็นเอกทัศคเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในเรื่องโชคลาภ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน จึงเก่งทางด้านการค้า การเสี่ยงโชค และเป็นที่รักของคนรอบข้าง จากอิทธิพลและเทวดาประจำตัว ประจำวัน ได้ส่งผลให้ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน เป็นคนช่างคิด และมีความรอบรู้สูง จิตใจอบอ้อมอารี และเป็นคนที่มีน้ำใจกว้าง ดุจมหาสมุทร แต่มักจะเสียเปรียบเพื่อนอยู่เสมอ เพราะชอบอาสารับปากช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เป็นประจำ ถ้าหากใครเกิดวันพุธตอนกลางคืน มีโอกาสก็หาเวลาไปสักการะกันนะคะ ขอบคุณที่มา หนังสือไหว้พระธาตุประจำวันเกิด เจ็ด วัน แปด พระธาตุ โครงการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวพระธาตุสำคัญจังหวัดนครพนม